สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคู่มือชีวิต พร้อมรับทุกสถานการณ์พอดแคสต์ที่มีแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณอัปเกรดชีวิต และรับมือได้ทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เชิญรับฟังได้เลยนะคะ
ยุคนี้หาเงินก็ยากนะคะ ค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกวันเลย
ครับผม
แต่เราก็ยังเห็นคนทำบุญเลี้ยงพระกันเยอะนะคะ ซึ่งเอาจริง ๆ บางทีหนูก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะ
ครับสงสัยว่าอะไรครับ
คือเห็นพระบางรูปท่านฉันของดีๆ ใช้ของดีๆ บางทีดีกว่าเราอีกค่ะ มันเลยเกิดคำถามในใจว่าเงินที่เราหามาเหนื่อยๆ แล้วเอาไปทำบุญเนี่ย มันเหมือนเอาไปละลายแม่น้ำหรือเปล่าคะ สรุปแล้วที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันคือเปลืองเงินหรือว่าได้บุญกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมามากเลยครับ แล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนในยุคนี้คิดอยู่ในใจจริง
ใช่ไหมคะ
ๆ ไม่แปลกเลยที่จะรู้สึกแบบนั้น โดยเฉพาะเวลาเราเห็นข่าวเห็นอะไรต่างๆ วันนี้เราลองมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงแก่นเลยดีกว่าครับว่า บุญและการให้ที่เราทำกันอยู่เนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่เราจะได้วางใจได้ถูกว่าการให้ของเราจะไม่ใช่ความรู้สึกว่าเปลือง แต่เป็นความรู้สึกที่เต็มในใจเราแทน
น่าสนใจมากค่ะ เพราะถ้าถามคนส่วนใหญ่ หนูว่ารวมถึงตัวหนูเองด้วยนะ ก็จะเข้าใจว่าบุญคือการสะสมแต้ม
ครับ
ยิ่งทำเยอะ ยิ่งบริจาคเยอะ ก็ยิ่งได้เยอะ เหมือนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเลย ทำบุญ100หวังว่าจะได้กลับมา1,000อะไรทำนองนั้น
ใช่เลยครับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วมันมีมุมที่ลึกกว่านั้นเยอะเลย อย่างที่ท่านปอประยุตโต สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เคยสอนไว้นะครับ ท่านบอกว่า แก่นของบุญจริง ๆ ไม่ใช่การสะสมแต้มเพื่อไปแลกสวรรค์หรือของรางวัลอะไรเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่แก่นแท้ของบุญคือเครื่องชำระจิตใจทำให้ใจของเราสะอาด สว่าง แล้วก็สงบจากกิเลส โดยเฉพาะความโลภความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวนี่แหละครับ
เครื่องชำระจิตใจ โห แค่เปลี่ยนคำจำกัดความนี่ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยนะ จากที่เคยคิดว่าเป็นการเติมแต้มบุญกลายเป็นล้างใจตัวเองให้สะอาด เหมือนดีท็อกกิเลสว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับคำว่าดีท็อกกิเลสนี่เห็นภาพมาก
แล้วการให้ของออกไปเนี่ย มันมาช่วยดีท็อกซ์ใจเราได้ยังไงคะ ในเมื่อของก็ออกจากตัวเราไปแล้ว มันดูเหมือนเราเสียมากกว่าได้นะ
กลไกมันทำงานที่ใจของผู้ให้โดยตรงเลยครับ หัวใจสำคัญของการให้ทานคือสิ่งที่เรียกว่าจาคะ
จาคะ
ครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาง่าย ๆ ก็คือ การสละออก การฝึกปล่อยวางความยึดติดในวัตถุ และที่สำคัญที่สุด คือการฝึกสละความตระหนี่ถี่เหนียวในใจเราเอง ดังนั้นประโยชน์หลักจึงตกอยู่ที่ผู้ให้เต็มๆเลยครับ คือการได้ฝึกฝนจิตใจตัวเองเป็นสำคัญ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ว่าเป้าหมายหลักคือการฝึกสละความตึงหนืดในใจเราเอง แต่พอพูดแบบนี้มันก็ทำให้หนูคิดต่อนะคะ ว่าถ้าเป้าหมายคือการฝึกใจเรา แล้วทำไมสังคมไทยถึงดูจะเน้นการถวายทานให้พระเป็นพิเศษล่ะคะ
อืม
ในเมื่อการให้คนยากไร้ ให้มูลนิธิเด็ก ให้โรงพยาบาล ก็น่าจะได้ฝึกใจเหมือนกัน หรืออาจจะเห็นผลเป็นรูปธรรมมากกว่าด้วยซ้ำ
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ และแน่นอนว่าการให้แก่ผู้ยากไร้หรือโรงพยาบาลก็ได้บุญแน่นอน เป็นการฝึกจาคะเหมือนกัน แต่เป้าหมายของการถวายทานแด่พระสงฆ์นั้น มีมิติที่ใหญ่กว่าและลึกซึ้งกว่านั้นแฝงอยู่ครับ ในมุมของหลักการแล้ว การถวายทานแด่พระสงฆ์คือการอุปถัมภ์และสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
โห ฟังดูเป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ถ้าพูดกันตามจริง คนที่ใส่บาตรตอนเช้าร้อยละ 99 คงไม่ได้คิดว่าฉันกำลังจะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาหรอกค่ะ
<laughs> ครับ
เขาอาจจะแค่คิดว่าอยากได้บุญให้ตัวเองหรือให้พ่อแม่ที่ป่วยอยู่ การมองภาพใหญ่ขนาดนั้น มันไม่ไกลตัวคนธรรมดาไปหน่อยหรอคะ
ไม่ไกลตัวเลยครับ จริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลย แม้เราจะไม่ได้คิดถึงภาพใหญ่ขนาดนั้นก็ตาม ลองนึกภาพตามนะครับ
ค่ะ
พระสงฆ์คือผู้ที่สละชีวิตทางโลกออกมาเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ
อือฮึ
การที่เราถวายปัจจัยสี่ก็เพื่อให้ท่านมีกำลังกายไม่ต้องกังวลเรื่องการทำมาหากิน จะได้มีเวลาและกำลังอย่างเต็มที่ในการศึกษาเพื่อทำคำสอน ปฏิบัติขัดเกลาตนเอง แล้วนำธรรมะเหล่านั้นมาสั่งสอนเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์สุขแก่คนในสังคมในวงกว้าง
อ๋อ
มันจึงเหมือนการลงทุนในสถาบันทางปัญญาและจิตวิญญาณของสังคมโดยรวมครับ ถึงเราจะตั้งใจแค่ทำบุญให้ตัวเอง แต่ผลของมันก็ไปค้ำจุนระบบนี้ไว้โดยอัตโนมัติ
เป็นการมองภาพที่ใหญ่ขึ้นจริงๆ คือไม่ได้จบแค่ตัวเรากับพระรูปนั้น แต่โยงไปถึงการดำรงอยู่ของคำสอนเพื่อคนส่วนรวม แต่ทีนี้ก็กลับมาที่คำถามคาใจของหนูและอีกหลายๆ คน ที่พูดมาทั้งหมดมันคือในเชิงอุดมคติ แต่ถ้าเราดันไปเจอพระที่ไม่น่าเลื่อมใสแล้วคะ
ครับ
หรือเอาของที่เราให้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เช่นเอาไปใช้ฟุ่มเฟือย แบบนี้เงินเราก็เสียเปล่าสิ หรืออาจจะได้บาปแทนบุญหรือเปล่าคะ นี่คือจุดที่ทำให้คนรู้สึกว่าเปลืองที่สุดเลย
คำถามนี้สำคัญมากครับ และเป็นความกังวลที่สมเหตุสมผล ซึ่งในทางธรรมก็มีคำอธิบายที่ชัดเจนมาก เพื่อให้เราสบายใจได้ เราต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าองค์ประกอบของทาน3ประการก่อนครับ ถึงจะเห็นภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1. คือวัตถุทานบริสุทธิ์ คือของที่เราให้ต้องได้มาโดยสุจริต ไม่ได้ไปลักขโมยหรือโกงใครมา
โอเค
2. คือเจตนาบริสุทธิ์ อันนี้สำคัญมาก คือมีเจตนาที่ดีทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ หมายความว่าก่อนให้ก็ตั้งใจดี ขณะให้ก็มีใจเลื่อมใส ให้แล้วก็มีความสุขไม่นึกเสียดาย
ค่ะ
และ 3 คือ เนื้อนาบุญบริสุทธิ์ ซึ่งหมายถึงคุณธรรมของผู้รับครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันเหมือนกับสมการเลยนะ
ครับผม
ของที่เราให้บวกกับใจเราตอนให้ บวกกับคนที่รับ เท่ากับผลลัพธ์ของบุญ ซึ่งถ้ามองแบบนี้ ต่อให้ตัวแปรสุดท้ายคือผู้รับจะติดลบนิดหน่อยหรือไม่เต็มร้อย แต่ถ้าของของเราบริสุทธิ์ และโดยเฉพาะใจเรามันเต็มร้อย เราก็ยังได้คะแนนบวกในส่วนของเราอยู่ดี แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ชอบการเปรียบเทียบเป็นสมการมาก เห็นภาพชัดเจน ประเด็นสำคัญที่สุดอยู่ตรงนั้นเลยครับ ถึงแม้เนื้อนาบุญ ซึ่งก็คือผู้รับอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100%แต่ถ้าวัตถุทานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจตนาของเราบริสุทธิ์ เราก็ได้บุญในส่วนของเราสมบูรณ์แล้ว
อ๋อ
เพราะเป้าหมายหลักคือการขัดเกลาจิตใจเราเองนั้นสำเร็จไปแล้ว ในขณะที่เราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ท่านพุทธทาสภิกขุเคยเปรียบเทียบไว้ดีมากครับว่าทำทานเหมือนการอาบน้ำครับ
อาบน้ำเหรอคะ
การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ยึดติดไม่หวังผลตอบแทน ก็เหมือนการอาบน้ำสะอาดที่ชำระจิตใจเราให้หมดจดได้จริง ส่วนผู้รับจะเอาน้ำที่เราอาบแล้วไปทำอะไรต่อ หรือตัวเขาจะสะอาดหรือไม่นั้น เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นกรรมของเขาไม่ใช่ของเราครับ
เหมือนกับว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ แต่ก็ยังแอบคิดนะคะว่า ถ้าเรารู้ว่าพระรูปนี้ไม่ดีจริง ๆ เราก็ยังควรจะให้อยู่หรอคะ มันเหมือนการส่งเสริมในทางที่ผิดหรือเปล่า
เป็นการคิดต่อยอดที่ดีครับ แน่นอนว่าถ้าเรามีโอกาสเลือก การเลือกหว่านพืชลงในดินที่ดี ย่อมให้ผลผลิตงอกงามกว่า
อ่าฮะ
การให้ทานกับผู้มีศีลบริสุทธิ์ย่อมได้อานิสงส์หรือผลบุญมากกว่าเป็นธรรมดา แต่ไม่ได้หมายความว่าการหว่านพืชในดินที่ไม่ดีจะได้อะไรเลยนะครับ
อ๋อ
อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ฝึกฝนการสละออกจากใจเราแล้ว ซึ่งนั่นคือหัวใจของการทำบุญ แต่ถ้าเรามีข้อมูลและมีทางเลือก การเลือกสนับสนุนพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่า เพียงแต่อย่าให้ความไม่สมบูรณ์ของผู้รับมาทำลายเจตนาที่ดีงามในการให้ของเราก็พอครับ
เคลียร์เลยค่ะเรื่องเจตนา แต่ทีนี้สำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆที่เศรษฐกิจฝืดเคืองจริง ๆ ไม่มีเงินหรือมีน้อยมาก จะทำบุญที่ได้อานิสงส์เยอะๆ เหมือนมหาเศรษฐีที่เขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้ยังไงคะ หรือว่าบุญเป็นเรื่องของคนมีเงินเท่านั้น
นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมากที่สุดเลยครับ คิดว่าบุญผูกติดกับเงินเสมอไป จริง ๆ แล้วในทางพุทธศาสนา มีวิธีการทำบุญที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุถึง 10 ประการ
10 อย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วการให้ทานด้วยวัตถุสิ่งของหรือเงินทอง ที่เรียกว่าทานน้ำใหม่ เป็นเพียง1ใน 10 เท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าเรื่องการบริจาคเงินที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่สุดของการทำบุญเนี่ย จริง ๆ เป็นแค่1ใน 10 วิธีเองเหรอคะ
แค่นั้นเลยครับ
โอ้โห อันนี้เหมือนปลดล็อกเลย แล้วอีก 9 อย่างที่เหลือที่ว่าอาจจะเด็ดกว่าเนี่ย มีอะไรบ้างคะ อยากฟังเลย
ได้เลยครับ เอาข้อที่อานิสงส์สูงมากๆก่อนเลยนะ คือศีลใหม่ หรือการรักษาศีล
รักษาศีลเนี่ยนะคะ
ครับ แค่เราตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ในแต่ละวัน ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่กลับถือเป็นมหาทาน หรือการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
โห
เพราะการให้ความปลอดภัย ให้ความไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงโดยไม่จำกัดขอบเขตเลย
แค่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกเมียเขา ไม่โกหก ไม่ดื่มของมึนเมา แค่นี้คือการให้ทานที่ยิ่งใหญ่แล้วเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ มันดูเป็นเรื่องพื้นฐานมาก
ใช่ครับ เพราะเรากำลังให้ความปลอดภัยกับทุกชีวิตที่เราพบเจอ และที่สูงที่สุดขึ้นไปอีกคือ ภาวนามัย
ๆ ภาวนา
ครับ การเจริญสติ การทำสมาธิภาวนา การฝึกฝนอบรมจิตใจให้สงบและเกิดปัญญา อันนี้ถือเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนาเลยครับ เพราะการเป็นการยกระดับจิตใจของตัวเองโดยตรง หรือถ้าเอาที่ทำง่ายๆในชีวิตประจำวันก็ได้ เวยาวัจจมัย คือการขวนขวายช่วยเหลือ การสละแรงกายช่วยงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
อ๋อ ใช้แรงแทน
ใช่ครับ เช่น ไปเป็นอาสาสมัคร ช่วยงานวัด ช่วยเก็บขยะในชุมชน หรือแม้แต่ช่วยคนแก่ข้ามถนน
อันเนี้ยดีเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงิน ใช้แค่แรงกับเวลา ซึ่งบางทีอาจจะมีค่ามากกว่าเงินด้วยซ้ำ
หรือจะให้ง่ายกว่านั้นไปอีกก็ยังมีครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ คือ ปัตตานุโมทนามัย
คืออะไรคะ
แค่เราเห็นคนอื่นทำความดี แล้วเรารู้สึกชื่นชมยินดีไปกับเขาด้วยความจริงใจ แค่นี้ก็ได้บุญแล้วครับ
จริงด้วยหนูนึกออกเลยเวลาเราไถโซเชียลมีเดียแล้วเห็นเพื่อน ไปเป็นอาสาสมัครหรือบริจาคของ แล้วเราคอมเมนต์ไปว่าสุดยอดเลยเพื่อนอนุโมทนาด้วยนะ ด้วยความรู้สึกชื่นชมจริง ๆ แค่นั้นก็ได้บุญแล้วเหรอคะเนี่ย ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่เลยครับ แค่ใจที่ยินดีในความดีของผู้อื่นก็เป็นบุญแล้ว เพราะมันคือการชะล้างความอิจฉาริษยาในใจเรา หรืออีกข้อที่ทำได้ตลอดคือ อุปจายมัย การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่ควรเคารพ เช่น พ่อแม่ครูอาจารย์ ก็เป็นบุญแล้วเช่นกันครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว
ฟังดูแล้วมันทำให้หนูคิดไปถึงขั้นที่ว่า จริง ๆ แล้วคนที่ไม่มีเงินเลย ก็สามารถสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาเศรษฐีที่บริจาคเงินร้อยล้านได้เลยสิคะ
โอ้ ถูกต้องที่สุดเลยครับ
ถ้าเขาเน้นทำบุญข้ออื่น ๆ ที่ไม่ใช่การให้ทาน เช่น รักษาศีลเคร่งครัด หรือนั่งสมาธิทุกวัน
เป๊ะเลยครับ เพราะหัวใจของบุญอยู่ที่คุณภาพของจิตใจ ไม่ใช่ปริมาณของวัตถุ การสละกิเลสในใจแม้เพียงเล็กน้อยด้วยการภาวนา อาจมีอานิสงส์มากกว่าการบริจาคเงินมหาศาล เพื่อหวังชื่อเสียงก็ได้ครับ
โห
เพราะเป้าหมายคือการชำระใจให้สะอาด ไม่ใช่การสะสมทรัพย์สินทางโลก
วันนี้เหมือนได้เปิดโลกทัศน์เรื่องบุญใหม่หมดเลยนะ สรุปแล้วเป้าหมายของการทำบุญจริง ๆ ก็คือการชำระใจของเราเอง ไม่ใช่การลงทุนหวังผลตอบแทน
ครับผม
และการเลี้ยงพระถ้ามองในภาพใหญ่ก็คือการช่วยกันค้ำจุนสถาบันทางปัญญา ให้เป็นที่พึ่งของสังคมต่อไป และที่สำคัญที่สุดคือ บุญสร้างได้หลายรูปแบบมาก โดยเฉพาะบุญที่ไม่ต้องใช้เงิน ซึ่งบางทีอาจจะมีพลังและอานิสงส์มากกว่าด้วยซ้ำไป
ยอดเยี่ยมเลยครับ เข้าใจแก่นของมันได้ครบถ้วนเลย อยากจะให้ข้อคิดสุดท้ายเพื่อนำไปปรับใช้กัน ครั้งต่อไปที่เราจะใส่บาตรหรือทำบุญ ไม่ว่าจะด้วยเงิน100หรือ 20 บาท ให้เราลองเปลี่ยนโฟกัสจาก เราจะได้รับอะไรตอบแทน มาเป็นเรากำลังสละความยึดมั่นถือมั่นอะไรออกจากใจในวินาทีนี้
อืม
ลองมีความสุขกับการให้และการปล่อยในขณะนั้นเลย เมื่อนั้นเราจะรู้สึกเต็มในใจ แทนที่จะรู้สึกคล่องจากกระเป๋าสตางค์ครับ
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความรู้สึกไปเลยนะคะ จากความรู้สึกเสียดายหรือเปลือง มาเป็นความรู้สึกอิ่มใจที่ได้ฝึกฝนตัวเอง
ใช่เลยครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า ในหนึ่งวันเราเจอโอกาสในการทำบุญที่ไม่ต้องใช้เงินกี่ครั้ง
อืม
แค่การกล่าวคำขอบคุณพนักงานร้านสะดวกซื้ออย่างจริงใจ การยิ้มให้คนที่ไม่รู้จัก หรือการอนุโมทนายินดีเมื่อเห็นคนอื่นทำความดี บางทีบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจอยู่รอบตัวเราง่ายกว่าที่เราคิดไปเยอะเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราหวังว่าพอดแคสต์เรื่องนี้จะช่วยเป็นคู่มือชีวิตสำหรับคุณ และพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณชอบฟังพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ